สวัสดีครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ATH Channel ครับผมวันนี้เรามา reaction คอนเทนต์ของหยิ่นวอร์ต่อนะครับผมก็หยิ่นวอร์จริงๆก็คือซีรีส์จบไปแล้วสามตอนเนาะตอนพิเศษเนาะก็ตอนนี้ก็มาเป็นคอนเทนต์ของน้องต่อกันละกันนะครับผมก็เป็นคอนเทนต์ของ
ใช่
WxY EP ที่หกนะครับผมก็จบไปแล้วกับซีรีส์ใครอยากไปดูก็ไปดูกันได้นะครับใน reaction ก่อนหน้านี้
อืม
โอเคเดี๋ยวนี้เรามา react คอนเทนต์ซึ่ง WxY EP หกเนี่ยเหมือนจะไปกินส้มตำอืมชื่อดังที่เจ้าของแบบว่า
อืม ชื่อดังหรือว่าเสียงดังไม่รู้นะ
เออเสียงดังอะไรอย่างเงี้ยเออเป็นร้านที่แบบว่านี่ก็ไม่เคยไปกินนะไม่รู้อร่อยหรือเปล่าแต่แบบ
มันมีพวกบล็อกเกอร์ไปรีวิว
เยอะอืม
แล้วคือเหมือนกับว่าเขาไปเขาก็จะมีวิธีของเขาแหละ เขาก็จะมีวิธีตามไปด่าไป
อืม
แล้วก็ใส่พริกแซ่บมากร้านยำร้านส้มตำอะไรของเขาอ่ะเออ
อืม อืม อ่ะแล้วไปดูว่าสองคนนี้ไปกินของแซ่บขนาดนี้แล้วสองคนนี้จะแซ่บขึ้นหรือเปล่า
อืม ฉันว่าดูไม่น่าจะกินไหวนะสองคนน่าจะไม่กินเผ็ดอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราไปดู
อืม
แค่ว่าวอน่าจะกินเผ็ดอยู่นะ
หรอ
อืมอืม
ดูเป็นเด็กไม่กินเผ็ดทั้งคู่อ่ะ
อืมแต่ถ้าดูเวลาเขานี่ไหลคงจะแบบว่าแซ่บๆน่าดู
อ่ะเดี๋ยวรู้กัน
เดี๋ยวรู้กันครับเดี๋ยวไปดูกันขอบคุณนะครับผมทาง Rookie Thailand นะครับที่อนุญาตทำ reaction ได้นะครับ
ค่ะ
โอเคไปดูเลยกับ WxY EP หกครับ
เยอะแล้วที่ว่าไม่เมาไม่ขายนี่จริงไหม
จริงจริงจริงไหมล่ะ จริงไหม
ชิมไหม
ขอส้มตำพริกเม็ดเดียวเลย
เขาไม่ขายหรอกเขาจะด่ามึงโจ๊ะโจ๊ะเลย
ดูดิเขาตัก
เอ้ยเป็นคอนเซ็ปต์ร้านอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ คือตำอ่ะพริกเป็นหลัก กินไม่ได้มันเผ็ด มันเผ็ดมาก มันพริกล้วนๆเลยอ่ะ
แล้วเจ้าของชื่อโจโจ้หรือไง
ไม่ใช่เวลาเขาตำเขาชอบร้องโจะ
นี่แหละครับ
นี่แหละครับ
โจะอ่ะ
ถ้างั้นเรามาเปิดรายการแบบ เงียบๆดีกว่าสวัสดีครับวันนี้
คือ คือดุจนเราไม่กล้าที่จะพูด
เราไม่กล้าพูดหยาบ
อะไรเลยจริงๆเลยครับผม
มาพบกับรายการ
แถวไหนอ่ะ
X
Y
ไงครับผม
เหมือนอาร์มแชร์ก็เคยพาไปแต่จำชื่อจำแหล่งไม่ได้ห้วยขวางนะแถวนี้รัชดาแถวเนี้ย
อืม
ลาดพร้าวแต่ไม่เกินจากนี้หรอก
ได้บัตรคิวหรือยังหกโมงครึ่งอ่ะฮะ ก็ไปจอด
ล้อเลียนล้อเลียนเขาอ่ะ พี่ครับเขายังไม่ได้บัตรคิวเลยครับ อ่า
มาเอาบัตรคิว
ไม่ ใช่ครับอ๋อครับ
หล่อมากเลยหยิ่นเลยเนี่ย
ขอบัตรคิวหน่อยครับ
มีเบอร์
ไปก็แล้วกัน
อุ้ย
หล่อๆนี่ต้องให้เบอร์ศูนย์
อุ้ย
เบอร์ศูนย์จ้า
ศูนย์แปดสี่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับอุ้ยคนแรกของร้านมาเบอร์ศูนย์ศูนย์
เอาจริงๆไม่กล้าพูดเลย
ใช่
กลัว
ผมนี่ใจแป้วเลย
เนี่ยนะคือน้ำ
อืมน้ำ
เขาอยู่
น้ำ
ยำน้ำ
ที่ร้านอ่า
ราด
ราดอะ
น้องรีจอยนะครับ
เออ
เห็นเขาว่าเป็นร้าน
เนี่ยรี
รีจอยรี
ส้มตำ
จอย
จอย
จัดจัดไม่เผ็ดไม่ขาย
เราลองไปละ
ฮะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้มาลองมาลองดูที่ลุงเขาทำไม่เผ็ดแบบลุงผมขอแบบพริกเม็ดเดียวสรุปแบบพวกมึงกลับไปไม่ต้อง
แต่คนกินเผ็ดเมืองไทยก็เยอะอยู่เหอะ
เอาปกติเวลามากินร้านส้มตำแซ่บๆเนี่ยต้องสั่งเมนูอะไรเป็นอันดับแรก
โอ้ย ถ้ามาร้านส้มตำนะโอ้ยทีเด็ดเลย
แกงไตปลา
น้ำเงี้ยว
เอา
อะไรอีกเอาอีก
ข้าวซอยไก่น้ำพริกอ่อง
ใช่เหรอใช่เหรอ
อ่าน่าสนใจน่าสนใจ
มันอาหารเหนือ
มามาร้านส้มตำเนี่ยคุณกินอะไรบ้าง
ปกติจะชอบเลยนะชอบกินตำโคราชเป็นชีวิตจิตใจ
ผมชอบกินอันนี้ตำตำซั่ว
ใส่ปลาร้าเหรอ
ที่มันมันจะใส่ขนมจีนด้วยใช่ไหม
เฮ้ยใส่แตงกวา
เราเหรอ
เฮ้ย
ตำคือเขาก็ตำแตงสิ
น้ำแตง
เนี่ยปกติกินส้มตำใส่พริกกี่เม็ด
พริกกี่เม็ดเหรอไม่ได้นับแต่ว่ามาตรฐาน
ผมเป็นหนึ่งคนที่เวลากินเผ็ดแล้วนะครับ ขี้มูกนี่แบบ ไหลเป็นน้ำตกเลยเดี๋ยวรอดูนะรอดูเลยจริง
มันคือท็อปปิ้ง
มันคือท็อปปิ้ง นึกถึงนินจาสมัยก่อนที่การ์ตูนที่มันมุกไหลลงมาในราเมง
เออ
กูไหว้พระรอเลย ขอให้ลูก
เนี่ยว่าแล้วว่าสองคนเนี่ย
กินเผ็ดได้ด้วย
แต่ quest วันนี้นะครับจะไป
กินเผ็ดไม่ได้แน่
request ใส่พริกหนึ่งเม็ด
เนี่ยคนหนึ่งหนึ่งเม็ดอีกคนหนึ่งไหว้พระกลัวเผ็ดไง
ไปชุบด้วยใครต้องเป็นคนพูดแพ้ต้องพูดขอส้มตำพริกหนึ่งเม็ดได้ไหมครับ
ได้ยินแต่ไม่พูดขอส้มตำพริกหนึ่งเม็ด
มาหนึ่งสองสามสี่ห้า
มา มาสองคนนะฮะมาสองคนครับ
อ่ามาสองคนครับ
ไม่ใช่มาทั้งหมดเลย
เจ็ดเจ็ดเจ็ดครับเจ็ดเจ็ดครับ ได้ครับ
จริงๆลุงก็พูดน่ากลัวอย่างนั้นแหละ
เฮ้ยแต่เขาสัมภาษณ์กันทุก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 
เข้าไปสอบถามนะครับว่าที่มา
ก็ใช่ไงก็แบบเป็น character ไงจริงๆ
รายการนะ
เป็นยังไง
ก็คือพูดให้น่ากลัวอย่างนั้นแหละ
ให้ไอหยิ่นนำไปก่อนเลย
แต่เมื่อก่อนร้านเขาไม่ใหญ่ขนาดนี้นะ
ครับ
อืมเดี๋ยวนี้ดังแล้ว ดังเพราะรีวิวนั่นแหละก็ต้องขอบคุณพวกคนที่ไปรีวิวด้วยเหอะ
สวัสดีครับเจอ
โอ้ย
อ่าเราจะมาถามคุณพ่อนะครับว่า
อันนี้ชูรสมาไม่ใช่เนาะ
เอาปากชิมได้
น้ำตาลชิม
ชูรส
อ่าน้ำตาล
อ๋อ
เอาน้ำตาล
โอ้โหนี่ใช้พริกเยอะมากปกติใช้หมดเลยไหมครับวันเดียว
แล้วที่ว่าไม่เมาไม่ขายนี่จริงไหม
จริงจริงกินมาเลย
ว่า
ชิมไหมล่ะ
เอ้า
แล้วถ้าวันนี้รายการเราขอพิเศษอย่างหนึ่งได้ไหมครับ
แบบ
ขอส้มตำพริกเม็ดเดียวได้ไหม
ทำ
เขาไม่ขายหรอกเขาจะด่ามึงโจ๊ะโจ๊ะไปเลย
ไปหากินที่อื่น
ถ้าถ้างั้นผมใส่แบบพริกเยอะก็ได้แต่เป็นพริกหยวกได้ไหม
เฮ้ย
เดี๋ยวจะ
เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจออ่ะเชิญมอบที่ให้เดี๋ยวเจอ
พริก เยอะ แต่มีคนเคยมาแบบลองดีกับพ่อไหมว่าไม่เห็นเผ็ดเลย
อ่า
ไม่มีมีแต่คนร้องไห้ไป
ไม่มี ร้องไห้
มีคนร้อง
อุ้ยมีคนร้องไห้
ร้องไห้กลับไป
งั้นเดี๋ยววันนี้คนที่ร้องไห้ต้องเป็นพ่อ
เฮ้ย อ่าพ่อ ดูหน้าพวกผมเนี่ยเหมาะกับตำอะไรที่สุด
จะที่จีกูกลัวกินไม่ได้
ใช่
เรียกว่า บอกพวกมึงเลย
เห็นหน้าจืดไง
ใช่เพราะเมื่อกี้ก่อนเข้าคลิปอะหน้าอย่างนี้กินเผ็ดได้เหรอวะ พูดเหรอวะ
อ่าพ่อ เกมในวันนี้เนี่ยพวกเราเนี่ยจะแข่งกินเผ็ด แล้วใครกินเผ็ดแล้วไม่กินน้ำก่อนเนี่ยคนนั้นชนะพ่อว่าใครจะชนะ ดูจากหน้าแล้ว
เออ
เอาแล้วเดี๋ยวพ่อได้รู้
ถูกชะตาโจ้ โอเคฮะเดี๋ยวพวกผมสองคนรอพ่อมาป้อนนะครับผม
ได้ครับ
เราตรงนี้จะไปรอที่อื่นไม่ได้
ตะโกนด้วยดิตะโกนด้วย ไม่พอเอาอีกเจอ เจอ
เลียนแบบเลียนแบบ
โอ้
มันกินได้ที่ไหนมันเผ็ดขนาดนั้นน่ะ
มันท้องไส้มันพังหมดพอดีอ่ะ
พูดมาเลยพูดมา
อือหือเคี้ยวไปมีแต่พริกเลย
ดูดิดูตาดิ
หนึ่งสองสาม
มันคือตำพริกมากกว่าตำแล้วล่ะ
เออ
โอ้โหคันหัว คัน
ผมสัมสัมผัสได้ถึงพริกที่ไหลลงไปแล้วตอนนี้มันไหลอยู่ตรงนี้
อ่าได้ได้
แล้วมันเข้าไปในท้องมันมันกัดกระเพาะอีกนะ
ร้อน
เยี่ยมมากครับพ่อ
คือมันเป็นสิ่งที่ไม่ ทำลายร่างกายอะค่ะ
มันคือความสะใจเวลากินเผ็ดมันก็อร่อยแต่จะเผ็ดมากอ่ะ
แต่ใช่แต่มันคือการทำลายร่างกายอย่างหนึ่งนะมันไม่ใช่การที่แบบว่าทำให้สุขภาพดี
ตอนนี้ก็อาหารอยู่ตรงหน้าแล้วครับเป็นไง
ครับ อ่ารู้สึกถึงมหากรรมพริกนะฮะคือไม่
หมดนี้ก็น่าจะเป็นพริกทั้งชีวิตที่เคยกินมา
เออทั้งชีวิต
ดูหน้าแดงเลยอ่ะ
ไม่เคยกินพริกเยอะขนาดนี้
มากแต่ว่าเมื่อเป็นเกมรายการแข่งการแข่งขันก็คือการแข่งขัน
ห้าสี่สามสองไปค่ะ
เอาอะไรก่อน
หอยแล้วว่าหอยนางรมของโปรด
ฉันเห็นแล้วขนลุกเลยอ่ะ
ช้อนต่อช้อน
ว้าว
อันนี้นะส้มตำเทคนิคของผมก็คือผมใช้ธรรมะมายึดเหนี่ยวจิตใจ
เนี่ยผมนะผมเห็นพี่ผมอ่ะ
มาดิ
คือจะกินหนีพริกไม่หนีพริกอะก็เผ็ดมันลงไปในน้ำเรียบร้อยแล้ว
เออ ดูหน้าดิ
ความเผ็ดนะมันก็คือความความเจ็บปวดถ้าเกิดเราคิดได้เราก็จะรู้สึกว่ามันเป็นธรรมชาติ
น้ำตาไหลแล้ว
ฉันว่าวอไปก่อนละ หน้าไม่ไหวแล้วอ่ะ
หยุดกินไม่ได้
จริงๆพวกพอกินเผ็ดหยุดกินไม่ได้มันต้องกินไปเรื่อยไม่งั้นมันเผ็ดอีกมันจะเผ็ด
ใช่ถ้าหยุดปุ๊บ หยุดปุ๊บมันจะเผ็ด
เผ็ดทันที อ่าคอหมูไปดับนะคอหมูไม่ช่วยไก่ก็ไม่ช่วย
ยำหมูไม่ใช่คอหมูนะยำหมูจ้า
อ่าอย่าหยุด
จะต้องมีคนแพ้แล้วอะ
ใช่ไหม
สมาธิช่วยได้
โอ้ดูแล
ถ้าไม่ไหวก็ไปกินน้ำ
ไปอย่าหยุดดิอย่าหยุด
ผมยังกินไม่หยุดเลยเนี่ย
ยอมแพ้ก็ได้นะ
โอ้ย
มันเผ็ดอ่ะดูแล้วเผ็ดแทน จะไปสดน้ำทำไมเนี่ย
หนึ่งสองสาม น้ำอยู่ข้างหน้ามาหยิบได้เลย
น้ำตรงหน้าที่เห็นคือน้ำซุปเท่านั้นน้ำซุปเท่านั้น พูดถึงก็มาเลยดีกว่า
อุ้ย
อ่า
เสียกับพ่อแทน
น้ำที่ผมจะกินน่ะมีแต่น้ำปลาร้าเท่านั้น
ปากแจ๋ว
เดียวตอนนี้ที่อยากจะพูดคือคำว่า
คำว่ารัก
ไม่เผ็ดเท่าไหร่เลยพ่อ
กูชนะแล้ววันนี้
กูชนะแล้ว
เห็นหน้าก็รู้แล้ว
ไอ้เสื้อดำสู้เขา
พริกแท้ปะเนี่ยเอาพริกแท้มาตำปะเนี่ย
เราก็นึกว่าพริกหยวก
กินไปนึกว่าพริกหยวก ว้าว โอ้ย
ลิ้นมันพังหมดแล้วเนี่ย
ฉันว่ามันไม่ไหวแล้วแหละ
ลิ้นมันโดนกัดจนพังหมดแล้วเนี่ย
เป็นฉันฉันเลิกกินแล้วว่ะ
เอาปลาร้าก่อนเอาปลาร้า
มันมีแต่พริกอ่ะ
ไปหมูไปให้มันจบ มันจบ
ดูดิน้ำตรงน้ำตา
อย่าแพ้นะ
เดินมาเช็คไปรอบๆอ่ะ
คือมันความเจ็บปวดมันคือ เรื่องธรรมดา
นี่อยู่กับธรรมะ
ดูดิเหงื่อ
ขอหมดจานนั้นจานค่ะ
เหมือนพาน้องไปทรมานเลยอ่ะ
ฉันว่ายอมแพ้ไปเขาหยุดกินได้แล้วล่ะสงสารน่ะ
โอ้โหแล้วหยิ่นกินคำใหญ่ด้วยโอ้โห
ไหวไหมน้อง โอ้ยมันตักไปมีแต่พริกวะ
<laughs>
โอ้ยวอ
เหมือนควบคุมตัวเองไม่ได้แล้ว
สี่ สาม
เสมอเหรอ
หนึ่งเย้
พ่อชูมือ
พ่อเสมอชูมือ
ชูมือหน่อย
สภาพไม่ไหวแล้วว่ะ
มันต้องทีมงานต้องให้เสมอแหละไม่งั้นตายพอดี
กินน้ำได้แล้วกินน้ำได้แล้ว
น้ำที่ผมจะกิน
เด็กๆไม่ยอมยอมแพ้กันด้วย
เขาถึงจุดนี้ต้องไปซื้อนมกินแล้วอ่ะ
คือมัน เป็นเทคนิคดับเผ็ดเขาไง แต่มันไม่ใช่ของผม
ต้องขอขอบคุณนะครับร้านส้มตำน้องรีจอยนะครับที่ให้เรามา
ตา
แข่ง
ตาวอแดงกลับมา
แต่ผมรู้สึกว่า นี่พอตำใช้พริกปลอมอะ คือผมไม่รู้สึกว่ามัน
ปากแจ๋วปากแจ๋ว
ล
องไหม
ขอบคุณครับ
ไม่มีคนแพ้
ยังไม่มีใครกินน้ำนะครับ ใครกินน้ำ
เพราะว่าน้ำเดียวที่พวกเรากินก็คือ น้ำหม้อไฟ
ไม่มีใครกินน้ำเลย
ก็ก็ฝากรายการ
ครับ
W
W X Y ด้วยนะครับ
ของพวกเราด้วยนะครับ
ทาง Rookie Channel
สตรงสติไปหมดเหรอ
จะ on ทุกวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบหกเท่านั้น
ครับผม
อี พี หน้าจะเป็นอะไรก็ลองคอมเมนต์มา
แต่มันเผ็ดมันเผ็ดขึ้นสมอง
ว่าเราจะไปแข่งกัน
ได้
สำหรับวันนี้
มีคนแพ้ไหม
ไม่มีคนแพ้
ยังไม่มี
ยอมไม่ได้
แต่สภาพคือแบบ
เกิดไงเจอ อ่ะกินก่อนกินแล้วกินแล้ว
กินแล้ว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 
กินแล้วแพ้ดิแพ้ และผู้ชนะก็เป็นผมนะครับ
อ้าว
พี่วอชนะ
อ้าว อ้าว อ้าวผมกับพ่อก็แพ้เลยดิ
แพ้แพ้แล้ว
อันนี้ยังไม่ปิดเหรอ
ยัง
เก่งอ่ะปิดแพ้แหละ
ดีนะเมื่อกี้แค่เอาปากริมฝีปากโดนน่ะ
มันโดนไปแล้ว
งั้นเรามาต่อกันดีกว่า
อย่าอย่าหาว่าพี่สอนเลย รายการเนี้ย คือมันมันจะเป็น
ปิดไม่จริงปิดไม่จริง
ได้ได้ได้ผมแพ้ ประสบการณ์ที่ผ่านมา
เขาถึงไม่ยอมกินน้ำตอนที่บอกเขาเกมเกมเสมอไง
แต่อะถ้าให้ดูจากสภาพเธอคิดว่าใครแพ้
วอแพ้แล้ว
โอ้
คือวอไปแล้วอะ
ดูจากสภาพแบบไม่ไหวแล้วอ่ะ
แต่วอยังเกรงอยู่
คือเอาจริงๆฉันก็กินเผ็ดนะแต่เผ็ดขนาดเนี้ยฉันก็ไม่ไหวฉันเห็นแล้วฉันขนลุกเลยอ่ะพีคอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
อืม ฉันกินไม่ได้อะเธอทำลายร่างกายตัวเองเกินไปกินไม่ไหวอะ
จริงๆมันก็ enjoy นะเวลา burn burn อ่ะเวลาแบบปากหุบไม่ลงอย่างเงี้ยแต่แบบอย่างงี้พี่ว่ามันเยอะไปอ่ะ
คือมันเคยกินอารมณ์แบบนี้เหมือนกันอะกินตำซั่วอะไรอย่างเงี้ยที่มันใส่ปลาร้าแล้วใส่พริกเยอะๆอะแล้วมันก็อร่อยมากจริงๆนะแต่คือมันกินแล้วมันอร่อยไงแต่มันก็หูมันก็เหงื่อไหลใครมันก็แบบไม่ไหวจริงๆเหมือนกัน
อืม คือต้องกินแบบห้องห้องที่มีห้องแอร์อะนั่งกินแบบ
เออ
proper ดีๆอะนะโอ้โหมันก็พอไหวแต่ถ้าเกิดต้องกินร้อนๆเงี้ยฉันเป็นคนเหงื่อออกหัวเวลากินเผ็ดๆแบบคันไปหมดเลยอ่ะโอ้ยเห็นแล้วสงสาร
เออ โอ้ยเห็นแล้วสงสารนะแล้วมันจะแล้วหลังจากนี้จะแสบกระเพาะมากเลยนะแบบแสบเลยอะต้องกิน
อืม ฉันว่าคืนนั้นอะทั้งคืนไม่ได้นอนหรอกมันคงร้อนท้องอ่ะเออ
ใช่ปวดท้องแน่ๆอืมต้องกินนมหรือกินอะไรเข้าไปสู้อ่ะอืม
ถ้ากินเผ็ดๆเนี่ยต้องกินนมค่ะคำแนะนำเออ
อืมนมข้นนมหวานกินให้หมดกินไปเลยอ่ะเออนมช่วยได้อ่ะแบบน่ากลัวผมเห็นแล้วสยองแทนกินไม่ได้แบบเนี้ยฉันก็ไม่เอาแล้วช้อนเดียวฉันก็ไม่สั่งด้วย
คือฉันน่ะเคยดูคอนเทนต์ร้านเนี้ยมีคนไปรีวิวหลายร้านแล้วหลายคนแล้วแหละแล้วฉันก็รู้เวลาเขาตำอ่ะเขาตำน้ำไอ้น้ำซอสคลุกเนี่ยไว้เลยแล้วพริกเขาใช้เยอะมากแล้วที่แบบคลุกใหญ่ๆแล้วเสร็จแล้วก็ทำเมนูมาแล้วก็ตักราดตักราดแล้วมันเผ็ด
อืม คือคนส่งคนสั่งร้านนี้แล้วชอบคนเป็นคนที่กินเผ็ดเป็นปกตินะว่าเผ็ดมากๆอย่างเงี้ยเนาะ
เออ บางทีอ่ะฉันไปกินต้มตำอ่ะไปเจอร้านบางร้านอ่ะเขาก็ล้างโคกฉันบอกพี่ไม่ล้างโคกโอ้ยคนก่อนเขากินตำพริกเขาไม่ได้กินตำส้มตำฉันบอก
อืม
ตำเยอะขนาดไหนเขาก็กำพริกให้ดูฉันบอก มันไม่ใช่ส้มตำมันคือเหมือนตำน้ำพริกแล้วใส่แต่พริกอ่ะอืม
เออเข้าใจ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  พี่สาวฉันก็กินแบบเนี่ยพริกยี่สิบเม็ด
อืม
ฉันก็แบบ กินอะไรพริกยี่สิบเม็ดเป็นบ้าหรือเปล่า
นี่มันคือตำพริกอ่ะโอ้
เวลากินต้องแยกโต๊ะอะคือกินด้วยกันไม่ได้เอาเธอสั่งไปละจานหนึ่งนะของเธอฉัน
โอ้
ฉันกับที่บ้านพ่อแม่สั่งอีกจานหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
เพราะบ้านฉันนะฉันก็ถือว่าฉันกินเผ็ดที่สุดแล้วฉันก็ไม่เคยเจอกินเยอะขนาดนั้นฉันแบบสู้ไม่ไหวเหมือนกันโอ้
โอ้มันโหดร้ายเกินไปอ่ะมันไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว อ่ะโอเคแต่ดูอย่างนี้คือแบบทั้งสองคนสู้สุดแต่คือวอร์ดชนะด้วยความที่ชั้นเชิงเหนือกว่าประสบการณ์สูง
ใช่ มีเล่ห์เหลี่ยม
มีเล่ห์เหลี่ยม
อืม
ไม่ไม่เหลือความเซ็กซี่เลยจ้ะ <laughs> ไปหมดแล้ว
โอ้ เอาจริงๆอ่ะเนี่ยตาแดงก่ำหูเห่อหน้าเนอ
หูถูไปแก้ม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 
ขี้มงขี้มูกมาหมดเลยใช่ปะรู้สึกเลยว่าเนี่ยมันคือแบบ
สุดๆแล้วอ่ะ
มันก็อร่อยแหละแต่มันก็คงเผ็ดเกินที่จะแบบรับมือไหวจริงๆอ่ะโอ้
แต่ยินบอกยินจะมูกไหลยินจะมูกไม่ไหลเลยนะอะไรเงี้ย
เออดูนิ่งอ่ะดูนิ่งกว่าดูยัง enjoy มากกว่าดูไม่ค่อยทรมานเท่าไหร่อ่ะ
แต่ชอบ แต่ชอบตอนแบบป้อนช่วงแรกก็ป้อนกันอยู่หรอกประคองประคองหลังๆคือแบบ
ไม่เอาแล้ว
ต่างคนต่างอยู่
อย่ามายุ่งโก
อ่ะอ่ะโอเคครับก็เป็นคลิปหนึ่งที่เห็นความน่ารักสองคนนี้นะครับผมเดี๋ยวไปดูกันต่อในครั้งหน้าครับผมขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับและติดตามได้สี่ช่องทาง YouTube Instagram Twitter และก็ Facebook วันนี้ไปก่อนครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย